ท่านสมพรแชร์แล้วครับโอ้ขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะเมื่อวานนี้ท่านเสถียรภูมิเอาเรื่องของสยาม ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ที่เขมรมันมาพูดเรื่องอักษรไทยสามารถแปลกลับ หลายๆหลายๆภาคส่วน มันสามารถเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยผมยังงงๆอยู่ แต่ก็ขอขอบคุณนะใครมีอะไรดีๆก็แชร์มาให้ผมแล้วกันเดี๋ยวรบกวนอธิบายหลังไมค์ด้วยผมงงผมไม่ได้ดูทั้งหมดเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งทั้งหมดนะ ผมก็ยอมรับว่าบางเรื่องผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเวลารู้แล้วเนี่ยผมก็จะอ๋อไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ไงไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้เพราะไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้ทำไมมันโดนตีมันทำไมมันไปอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจะผูกเรื่องได้แล้วก็จะ อ๋อตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าความจริงมันมีหนึ่งเดียวเราเห็นกษัตริย์เราเห็นสถาบัน และเราก็จะสามารถเราเห็นการปกครองเราเห็นเมืองพันเมือง นะเราก็จะอธิบายไปตามความรู้ที่เราเห็นนะได้กับอธิบายตามหลักฐานตัวอักษรไทยที่มันกระจายอยู่ในพันเมืองอ่ะ ได้จะมองเห็นสถาบันที่ปกครองเมืองพันเมืองอ่ะได้ จะนำพิสูจน์ซากอารยธรรมในเมืองพันเมืองอ่ะได้นะ เนี่ยแล้วผมจะไม่โยงหรอกว่าไอ้นู่นเป็นไอ้นี่ไอ้นี่ชื่ออะไรเป็นใครมายังไงผมมองภาพรวม นะ มองภาพรวมแล้วจะอธิบายจากความเป็นภาพรวม ผมจะอธิบายได้ แต่ถ้าอธิบายว่านู่นนี่ยิบยับยิบยอกไม่รู้นะ อย่าไปรู้เรื่องละเอียดเยอะแต่ไม่รู้ว่าภาพรวมใหญ่ ความจริงมันคืออะไรเหมือนที่เราเล่นพระแท้ ที่ผมบอกว่ามึงอย่าไปรู้ไม่ตรงเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดอะไรคืออะไรนะ มึงดูพระแท้ให้เป็นก่อนก็คือมองภาพรวมว่าเอ้ยพระนี้มันแท้แล้วส่วนอื่นเนี่ยรายละเอียดอะไรเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันเป็นประเด็นรองไปแล้ว เราก็ปัดตกไปและถ้ามันในนั้นมาเราก็จะ รับฟังได้เราก็รับฟังได้ แต่เราก็จะสามารถอธิบายตอบโต้ไปได้ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่ามั้ง ควรจะเป็นแบบนี้มากกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าด้วยเหตุและผลของมันเนี่ยภาพรวมมันจะถูกกำกับไม่ให้ดิ้นนะ ไม่ให้ข้อมูลที่มันผิดพลาดเข้ามาก็ดีหรือว่าไม่ให้ข้อมูลที่ถูกมีความจริงอยู่แต่ไปบิดพยายามจะบิดเนี่ย นะอันนี้มันเป็นเรื่องของ ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนอะไรไง แต่ผมว่าเป็นคนไทยคนสยามเนี่ยแหละแต่ก็ พูดจากความเป็นจริงข้อเท็จจริงเท่านั้นไงแต่ว่า อะไรที่มันเข้ามาแล้วมันผิดแปลก จากความเป็นจริงเนี่ยผมก็จะอธิบายแล้วผมจะรู้แล้วรู้ทันทีเลยด้วยไอ้ความรู้ผมเลยว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ดิมันไม่ใช่ควรเป็นแบบนั้น ใช่ไหม อย่างที่เขาบอกอะที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยที่บอกเขมรน่ะยิ่งใหญ่มันควรจะมาเริ่ม กษัตริย์เขมรตอน188อะไรเนี่ย87มั้งประมาณนั้น ก็คือคศ1336ถึง1340คือกษัตริย์นี่นะความเป็นกษัตริย์เนี่ยมันต้องสืบเชื้อสายกันมาอย่างสายวรมันน่ะเขาก็สืบเชื้อสายมากันมานะและอย่างสายของพระเจ้าอู่ทองที่มาอยุธยานั่นก็คือเขาก็คือวรมันชัยวรมันที่9เขาก็สืบทอดกันมานะ มาครองอยุธยาจนกรุงศรีอยุธยาแตกก็ไปพระสมเด็จพระเจ้าตากสินใช่ไหม สมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ได้สืบเชื้อสายมา ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยมีอยู่แค่รัชกาลเดียวเพราะจีนก็ไม่ยอมรับ เพราะจีนยังเขียนเลยยังมีบันทึกเราลองไปหาบันทึกจีนดูนะ มีหมอท่านหนึ่งเอามาลงอยู่สมเด็จพระเจ้าตากสินนะที่จีนบันทึก ก็ท่านจีนก็บอกว่าให้ไปหา ผู้ สายเลือดโดยชอบธรรมเขาขึ้นมาเขาพูดคำนี้เลยนะยังแปลคำว่าความหมายกันไม่ออกอีกอ่ะ ในกระดานของสมเด็จพระเจ้าตากสินโดยตรงนะมีหมออยู่ท่านหนึ่งผมจำได้เขาเอา มาแปลเอกสารจีนตรงนี้ไงนั่นแหละสิ่งที่ผมจะบอกว่าเขาไม่ได้สืบสันตติวงศ์โดยสายเลือดกันมา ดังนั้นเนี่ยอย่างเขมรเนี่ย หรือเห็นทระวรมันไอเนี่ยกษัตริย์สยามแน่นอนชัวร์อยู่แล้วจิตเสน ชื่อเปรี้ยเปรี้ยป่ะ ตลกแล้ว นะ ตลกแล้ววันนี้ผมเจอคลิปนะผมชื่นชมคนไทยนะ คนไทยนี่ฉลาดขึ้นนะ ฉลาดมากที่บอกว่าเขาเอาไอ้ตัว เขมร เป็นเขมรคนหนึ่งแล้วก็เป็นอินเดียคนหนึ่ง บอกเนี่ยตัวเลขไทยมันเป็นของเขมร และเขมรอ่านว่าอะไรศูนย์ศูนย์ มันมาจากตัวภาษาอะไรมาจากสันสกฤต ไออินเดียก็บอกอ่ะแล้วทำไมมึงไม่พูดมันไม่มาจากภาษาเขมรน่ะ ศูนย์น่ะศูนย์มึงออกเสียงศูนย์ยังไม่ชัดเลยนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นตัวเลขเขมรตายหาแล้วไอ้นักวิชาการบ้านเลยนี่คุณไปดูดิผมก็มี ผมศึกษามาเยอะ นะ เขาบอกว่าตัวเลข0 ถึง 9มันตัวเลขเขมรชัดๆ ตัวเลขขอมาคือตัวเลขเขมรชัดๆไม่ น่ารองเท้าตบปาก ไอ้พวกนี้นะมันคิดอะไรมันเชื่ออะไรมันก็พูดไปตามความเชื่อดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปตามความเชื่อและตื่นตระหนกไปกับความเชื่อแล้วไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงไม่มีใครรู้ความจริงหรือไม่มีใครหาเหตุผลที่เราจะนำพิสูจน์ได้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ อะไรมันคือข้อเท็จจริงอะไรมันข้อไม่ใช่ข้อเท็จจริงอ่ะแยกแยะให้ออกนะ คนเราเนี่ยเหมือนกับที่ผ่านมาอ๋อ1826เอ้ยโอ้ยเรามีแล้ว1826ไอ้เขมรบอกอุ้ยเรามาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่15ไอ้สยามนี่มันเกิดที่หลังมันจะเป็นเจ้าของอารยธรรมกำแพงได้ไง มันก็เอากำแพงมาเคลมพวกเรา เห็นไหมลอยกระทงก็มีแหม มวยโบกระดอก็มี แหม พายเรือก็มีอะไรก็มีหมดอ่ะมันกำแพง ปัญหาอยู่ก็คือกำแพงมันไม่ใช่อารยธรรมของมึงไม่ใช่อารยธรรมเขมร ไอ้นั่นมันเป็นภาพสลักของพวกสยาม แต่มันตกค้างอยู่ในประเทศเกิดใหม่กัมพูชา เห็นไหมความเชื่อ พอมาเรียนรู้เรื่องหนึ่งก็โอเค เขมรควรจะมาเริ่มประวัติศาสตร์ประเทศเขมรตอน18อะไรอ่ะ1883หรืออะไรนั่นน่ะ ต้องมาเริ่มที่พุทธศตวรรษที่18ไอ้ตาซอกปะแอมไงกษัตริย์เขมรคนแรก เนี่ยเห็นไหมความเข้าใจผิดความเชื่อว่าไอ้ตาซอกปะแอมคือกษัตริย์ เขมรคนแรก ไม่ใช่ไอ้ตาซอกปะแอมเนี่ยมันคือทาสกบฏ เป็นทาสกบฏไม่มีใครยอมรับศักดิ์และสีของความเป็นกษัตริย์ได้หรอก นะ ไปตีเมืองออกมาแล้วก็ สถาปนาตัวเองเป็นเจ้าเมือง พระนครแทน นะพระเจ้าชัยวรมันที่9ไม่ได้ถูก หอกแทงตายอย่างที่มันเล่าหรอกนะ พระเจ้าชัยวรมันที่9ก็คือกษัตริย์สยามคือพระเจ้าอู่ทองอ่ะ อพยพหนีภัยสงครามภายในอ่ะออกมานะออกมาที่สุพรรณบุรีนี่แหละ แล้วก็ไปพักไอ้ตรงประมาณเมืองล้างอู่ทองปัจจุบันน่ะ นะแล้วก็ อย่างกรณีของมันไกลกันนี่ ที่เมืองตรงเมืองสุพรรณบุรี มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งนะภูเขาชื่ออะไร ภูหางนาคตรงแถวนั้นน่ะ ด้านบนจะมีอารยธรรมทวารวดีนะแต่ผมไม่เคยได้ขึ้นไปเพราะว่า มันต้องมีคนนำทางเดินขึ้นไป เขาบอกว่ามันเป็นอารยธรรมทวารวดีแล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะเป็นพนภูเขา <coughs> มันจะสามารถมองพื้นที่โดยรอบได้กว้าง ตรงนั้นก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการที่ ตั้งค่ายนะ ในการที่จะดูข้าศึกบุกมาจากไหนในมุมสูงในสมัยโบราณนะเนาะ ทีนี้ว่ามันก็อยู่ใกล้กับอู่ทองแหละมันอยู่ตรงอู่ทองนั่นแหละ ก็แล้วพื้นที่อู่ทองเนี่ยเป็นเมืองทวารวดีเดิม มีอารยธรรมโบราณเยอะมากนะใครผ่านพิพิธภัณฑ์แวะลองไปดูไปเที่ยวหาดู นะก็เป็นยุคต้นๆนครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรี พวกนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็นเมืองชายทะเลนะ มันมีเมืองชายทะเลเป็นเมืองชายทะเลอ่ะและพอตอนหลังเนี่ยกรุงเทพอะไรพวกนี้ไล่ เพิ่งเกิดขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะบอกว่า ประเทศสยามเริ่มต้นเมื่อไหร่ มันเริ่มต้นตอนที่เราพบตัวอักษรสยาม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ ในเมืองอู่ทองอ่ะ อารยธรรมของอู่ทองตัวอักษรสยามเต็มไปหมดเลย หมายถึงตัวอักษรที่มันเป็นอักษรไทยที่เราใช้อยู่เนี่ยนะ ผมเจอเยอะแยะยุ่ยเยี้ยมากมายนั่นแหละทั้งแนวเลยที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ย มันจะก่อนทวาราวดีหรือหลังทวาราวดีอันนี้ มันไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญก็คือมันมีความยิ่งใหญ่ตัวอักษรมันเกิดคนไทยเกิด อยู่แล้วไงนะ เราจะได้ให้คนไทยลูกหลานน่ะรู้จักข้อเท็จจริงนะ คำพูดผมเนี่ยนะไม่ต้องกลัวเลยว่าผมจะบิด เบือนความจริงแล้วโดยเฉพาะบิดเบือนแล้วไปอวยเขมรไปอมกล้วยเขมรนะผมไม่ใช่ ถ้าอะไรแล้วเนี่ยเขมรมันไม่มีอยู่แล้วผมจะไปอวยมันทำไมใช่ไหม ก็เอาความจริงเรื่องของสยามล้วนๆมานั่งคุยกันดีกว่า แล้วใครสงสัยสยามล้วนๆยังไงหรือเขมรมายังไงหรืออะไรยังไงสงสัยตรงไหนเนี่ย ผมยินดีนะ ถามกันสดๆอย่างเงี้ยเอาตรงหน้าไม่หลบหน้ากระโดดหนีเวทีเหมือนนักประวัติศาสตร์ ชาติไทยที่ไปอวยเขมรก็ดีหรือไม่รู้ความจริงก็ดีนะ ซัดกันเลยนะซัดตรงนี้เลยซัดกับสมชายได้เลยจะได้รู้ว่ามันไม่ได้มีความเชื่อจะปนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเรียนรู้ได้เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ว่าผมเชื่อว่านะผมจะเชื่อให้น้อยที่สุดนะจะเชื่อให้น้อยที่สุด แล้วก็จะผูกเรื่องให้เพื่อนๆเห็นภาพรวมของสยาม ให้เยอะที่สุดนะสร้างความภูมิใจไม่ใช่ชาตินิยมนะไอ้นี่มันเป็นความจริงผมพูดจากความจริงถ้ามึงจะด่าชาตินิยมก็แล้วแต่ความจริงมันเป็นแบบนี้ นะ ก็ตามนั้น